อ่าไปได้
ไปอยู่เราไปอยู่บึงไม่มีใครเห็นแน่บึง
โอ้โหไอคนด่านนี้ปกติถ้าคนส่วนใหญ่เขาจะพกกล้องมาไม่ใช่เหรอหรือว่าไม่ส่วนใหญ่ไม่พกอ่ะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ไม่รู้บางคนเขาก็ไม่รู้เรื่องกล้อง จะดูเขาไฟกับบอสแล้วเราหยิกตอดเขาให้ล้ม <laughs> ไม่รู้โดนบอส
ส่วนไรไปซักผ้าแป๊บนึงเดี๋ยวมา
โอเค ปิดไมค์ด้วยเนอะ ไอ้ The Front เนี่ยเดี๋ยวนี้ไอ้ผมจับบอสไปแล้ว
เออ ฮะ
จับไอ้บอสเครื่องหินเนี่ยมันเป็นลูกน้อง จะจับทุกอย่างแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวเขาจะแก้ระบบใหม่ทุกอย่างแล้วมีรถบ้าน
อืมผมรอให้เขาให้มันทำอะไรดีก่อนผมค่อยเล่น นี่
ก็จะแก้ทุกอย่างอ่ะ เกมดีแหละแต่เขาไม่เขาไม่ทิ้งเกมเกมเขา
อืมก็ดีแหละอย่างน้อยเขาไม่ทิ้งอ่ะ
เป็นไงกับไอ้เจน
ไม่ใช่อีไอไอไอ Insurgent ก็สนุกอยู่แต่ไอเล่นในที่ออนอตกันไงตอนเนี้ย
อืม
เล่นเล่นกับซันกับมังกรเนี่ยแม่งโคตรบันเทิงเลย <laughs> เกิดเอ็ดออทูโร่เกิดตายวนเวียนเนี่ย
ว่างๆก็ลองเปิด stream สดดูเนาะ
อือฮึ
นั่งคุยได้เปิดกับไพ่
อ่ะ
Intel and loot to gain access to new missions.
ไว้อยู่เรือด้วย
อ่ะ
Enemy threat is high, so expect contact.
กูยิ่งเปิดจอด้วยอาจจะตาบอดหน่อยนะ
อ่ะฮะ เฮ้ยเราเราจะไม่ถือปืนใช่ไหมเราจะมือเปล่าอย่างเดียวใช่ป่ะตลอดทั้งเกม
แต่กูโดนหลอนเนี่ยโดนไหมไม่โดน พกทุกอย่างที่เป็นระเบิดอะติดตัวพกเปียง
อ่ะฮะปืนเราไม่พก <laughs> พกแต่ระเบิด
เกาะเก็บอยู่ ปืนพกได้แต่อย่าปืน
ตาม
ปืนอะไรก็ได้แต่ไม่เรื่องมากแค่นั้นแหละ
เนี่ยเรา frag grenade อะไรเก็บเก็บไปเถอะ
มึงรู้ว่ากูโดนละหนึ่ง
เราแล้ว
หนึ่งรอบ จัมสเกร์นี่ไง
แต่ <laughs> มาทำคอนเทนต์ตาติบชีวิตคนในมาซาร่า มาดูความละ
เอานี่ไป
ครับอะไรหรอ
อ่ะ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 อันนี้ไป
อะไรอ่ะ
ถังถังถังออกซิเจน
<laughs> เขาไม่ดำน้ำมาแล้ว <laughs> เห็นในในเรทมันใช้ได้ตั้งหลายครั้งทำไมเกมนี้มันใช้แค่แป๊บเดียวเอง
ใคร
เฮ้ยใครไปส่องไซอยู่อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยิงกู
ไม่เห็น เรสปอตเจอไหมหนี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 เราไม่มีปืน
เก็บไว้ก่อน
ผมมีแต่ตัวเปล่า <laughs> เนี่ยตอนนี้เอาเอากอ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  ไอ้มันตอนนี้ไม่มีเพียงแผ่นเดียวนี่หว่า
เฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวว่ามันมาล่าเราปะ
มาเลยมาเลย
ชูริเคน มาไหมคิดว่ามาไหม
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
ยังอยู่ที่เดิมแต่เด มันเห็นด้วยเหรอเฮ้ยตาเดมันเห็นได้ไงอ่ะ ตาเดว่าเราไปดีกว่า <laughs> ว่าว่าใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน มาทางนี้มาทางนี้
ทีทีเดียวนี้เหรอ
เรามีคนรักคนหลงเราแล้ว มีปืนเก็บไว้ก่อนก็ได้ อุ้ย
เรียบร้อย โอเคเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ตาเดไปไหนเข้าเข้าข้างในเหรอ
เราอยู่ทุกที่ มันมืดจังวะอุ้ย
ตาเดว่ามาไหม ผมว่ามา
ไปดิ
เรามาตามติดชีวิตคนเรา <laughs> เราไม่สู้ใครอยู่แล้ว เป็นคอนเทนต์ที่บ้าบอที่หายปกติครับว่าอะไรไปยิงคน เราเหรอมาตามติดชีวิตคน ขึ้นไปบน ยังอยู่ที่เดิมมั้ยน่ะ
เฮ้ยมันไปไหนแล้ว หายไปแล้ว
โอ้กล้อง night vision แม่งอย่างสว่างเขาปรับใหม่ไปครับรู้สึกว่ามันสว่างมากเลยอะ เมื่อก่อนนี้แม่งมองอะไรไม่เห็นเลย
ตรงนั้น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 แหละ
มาครับ
เออมาดิ เงียบนะเงียบนะ
ผมวางกับระเบิดไว้
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
นี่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  เราไปทางนู้น
Ultra One, actual. Enemy U A V.
อ่าไม่เห็นเราแล้วตี
มาดิ อยู่ล่างอยู่ล่าง อยู่ล่างมึง
อ่ะฮะ
อยู่นี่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 
กี่คน
อยู่ล่างตัวหนึ่ง
เห็นด้วยเว้ย ก็แตก มีสไนยิงมาอยู่
แล้วเฮ้ยมีคนที่ขึ้นสลิงมา
อะไรอยู่นี่
ฟังเสียง
One kill confirmed.
ร่วง
Too many of those put a bounty contract on your head.
มาอีกตัวมาอีกตัว มีปะ
ได้ยินเนี่ยอยู่ใต้ตีนผมอะ
ศพเพื่อนมันอยู่ไหนล่าสุด
อ่าเดี๋ยวผมชี้ให้รอแป๊บนึง
มีคนมามีคนมา
เนี่ยครับ
เอา mark ไว้นะ
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
เอาติ๊กไว้ มีคนขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว มึงเห็นกูปะ
ไม่เห็น
หน้ามึงอะ ฟังเสียงกี่ตัวเดา
สอง โอ้ เฮ้ยตาดีมันเยอะจังอะเสียงอะ เอาดีวันดีผีหลอกคน อยู่ชั้นบน ตัวหนึ่ง
อืม
มันทำอะไรของมันอ่ะมันปาเซมติกใส่ใครหรือว่าบอดปลา
ไม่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  ไม่รู้ด้วย ทำทดสอบนะมันจะแฮกหรือไม่แฮก
อือฮึ <laughs> ก็ไม่เราก็ไม่หวังเอาตัวรอดอยู่แล้วนี่ งง ยังหาอยู่ ดูสิเขาเอาพยายามเขาจะอยู่จะสูงขนาดไหน <laughs> เงียบกิ๊บ <laughs> ยังวนหาอยู่อีกนะ <laughs> ไอ้คนเดย์เราเล่นเกมซ่อนแอบอยู่ปะเนี่ย
เออใช่
เขาเปิดไอ้นี่รู้เรื่องเลยนะเขาเปิดสาวนี่คือรู้เรื่องเลยนะ ถ้าเจอจะจะให้นิ่งต่อไปหรือว่า ให้ให้
ใช่หนึ่ง เจอก็ฆ่าแค่นั้น
โอเคครับ
มีมีดไหมอะมีดถ้าเจอมีดฟันได้ก็ฟัน
ไม่มีอะสิผมมีแต่ชูริเคน
ลงน้ำคนหนึ่ง ไม่ไกลแล้ว ถ้ากระโดดเนี้ยใกล้แล้ว
นะฮะ
กี่ตัวให้เดาสองหรือสาม
เสียงวิ่งหลังผมหนึ่ง ขวาหนึ่ง ยิงปืนอีกหนึ่ง
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
สาม
Stay sharp.
อืมนี่ไงคนถูกยิงอยู่
อืมใช่
Actual to Ultra One. I S R confirms the warlord Al Nar, codenamed Pyro, is near your location.
อ่าเล่น เกม Trick or Treat เยอะ
He has a contract on his head. Take it if you want it.
อ่าเกมซ่อนแอบ
Operators will mark you as a bounty target.
ชั้นบน
ตายหนึ่งนะตายหนึ่งนะ
อือฮึ
มันมาที่ศพเพื่อนมาแล้ว
ชุบอยู่
อย่าอยู่ที่เดิมอย่าอยู่ที่เดิม
มา ก็แก๊กก็แก๊กให้มันอยู่ข้างนอกเหรอ
หายเอาไปหาย
ครับ เสียงห่างไปแล้วนะ ไม่มา เราไปเปิดเสา
เฮียอะไรเดี๋ย
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
เอา โดนเพื่อนทิ้งเหรอ
ไม่ไม่มาดูมาดูมาดู ย่องอยู่
Ultra One, this is actual.
เป็นไงเปิดเสา
Enemy U A V is orbiting the area.
ไงตาเดเรากำไรแล้วนะ
ดูอีกรูไว้ดูอีกรูไว้
ครับ ยังไง ยังไงเอ่ยฝั่งโน้นน่ะ
Killing operators will put a contract on your head. Engage at your discretion.
ไปอีกหนึ่งศพ คนไทยด้วยนะ
อีกตัว อีกตัวมาอีกตัว
เก็บปืนมาก่อนแล้วกัน
Clean the field of these a-holes. After I clean myself.
ยังไง โอ้โหเกลียดเสียงแมวอ่ะ อืมเอาไงดี หมอบก่อน <laughs> เอาไงดีฝั่งนู้น มากันสองคนเองนะ
มาสามมาสาม
ไม่เรามาสอง
อืม
<laughs> Trick or treat ทำไมครับ
เรียบร้อยเรียบร้อย
กลัวกลัว เอาอยู่เงี้ยแหละไม่ต้องไปไหนแล้ว เรามาตามติดชีวิตทุกคนเองมาหาเรื่องเราเฉย
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Your location and requesting medical.
เฮ้ยอะไรมา
ยังไงเอ่ย
เราต้องดูดไปให้หมด เราต้องรูดไปให้หมด
เนี่ยเสียงอยู่ทางขวาผมเนี่ย
อ่ะ
ใช่เสียงอยู่ทางขวาผม มันไม่เข้า มันไม่กล้าเข้ามาเอาสิเพื่อนเราอยู่งี้ได้นะเว้ยเราทำคอนเทนต์ แนวแบบนี้อยู่แล้วอยู่อย่างนี้จนจบเกมเลยก็ได้นะ <laughs> สิบนาทียังอยู่ที่เดิมตามติดชีวิตพวกคนนะเนี่ยแม่งโดนหาเรื่องเฉย อยู่ดีๆไม่ชอบชอบโดนกระทืบซะงั้น ยังไงพ่อหนุ่ม
เราไม่ใช้ปืนยิงนายนะแต่เราใช้ปืนนายยิงนายเอง
ผมนี่เก็บปืนบอทมาด้วยเนี่ย
เมื่อกี้เอาลูกซอง ลูกซองยิงเขาไว้นะ
เนี่ยเสียงขวาผมเนี่ยมันไม่ยอมเข้ามาสักทีอ่ะ
ว่าแอบชุบป่ะแอบดึงป่ะ มันจะมีพวกทริคที่แบบชุบปล่อยชุบปล่อยชุบปล่อยอย่างเงี้ย
เนี่ยเสียงมันอยู่ข้างนอก ทางขวาผมเนี่ยชัดเจนมากเลยมันก็ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเนี่ย ร้อย <laughs>
ไปไปกินข้าวแยกย้ายเพื่อน
ตีคนไทยด้วยใช่ไหม เราแค่มาตามติดชีวิตผู้คนเนี่ยโดนหาเรื่องเฉยเลย
มีหน้ากากดำน้ำด้วย
อืม
อืม บอกว่าไปกินไปกิน
เฮ้ย
บอกเขาไปกินข้าวก่อน
นี่ กระเป๋าใหญ่
One, tag secure. Tag secure. You're being tracked by enemy operators. Stay frosty.
เออรูดทั้งหมดรูดรูดรูด
เขาชื่ออะไรนะ ดู dog tag เขาดิเขาชื่ออะไร
เอ่อเดี๋ยวนะ
อืม
มีมีมีคนไทยคนหนึ่งผมเห็น
ไม่เนี่ยควนคลาง
One, you secured a tag. That
ควนคลางหนวด
มี
enemy squad will be tracking you now.
ม
Stay sharp.
ีไอสุดสุตราใช่ไหมเนี่ย กับไอแอบแอบเยดอย
ใช่ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ชื่อชื่อชื่อ นะ <chuckles> ไปกลับบ้าน
อืม
<chuckles>
เนี่ยมาแค่เนี้ย <laughs> ตาติดชื่อคนแล้วก็แก๊กก็แก๊กไม่กล้าเข้าสักที ตาได้เห็นใช่ไหมมันมันผ่านประตูมา
ไม่ได้ อืมใช่ ดูทางออกจากก่อนนะ
ตี <laughs>
หารถก่อนนะ
นี่ไงจะไปหาเรื่องเราโดนสวนคืนซะงั้น อยู่เฉยๆปล่อยผ่านก็ดีอยู่แล้วนะ
เหมือนว่าจะมีคนอยู่นะ
ไอ้นี่ใช่ไหม
อืม
เฮ้ยตอนนี้เราทำคอนเทนต์ตามติดชีวิตคนทำอีเวนต์เนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวขอดูก่อน
ส่องกล้องดูซะหน่อย
มองตอนนี้มองมุมนี้มองไม่เห็นขึ้นไปข้างบนเห็นหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
หืม
อ๋อตกใจ
ทำไมครับ ปึ๊บ
นึกว่านึกว่าโครนมา
ปึ๊บ เดี๋ยวผมขึ้นที่สูงแป๊บหนึ่งสองหน่อย ไม่เห็นแฮะ
แล้วกะจะ จริงๆกะจะไม่ยิงใครแล้วนะ ก่อนนะ
<laughs> เอ้ยอันนี้คน
เขา
หรือเปล่าเอ้ยหรือบอทวะ อ๋อบอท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 
เดี๋ยว เราไปขับรถเที่ยวดีกว่าไป เราไปบึงไหมไปเที่ยวบึงไหม
เออไปหาคนไปหาคนดีกว่าดูดิว่าเขาทำอะไรกัน โดน jump scare หน้า
<chuckles>
อ่ะ ตาตุยชีชีวิตคนดู
อืม
<laughs> เขาเก็บไปหนึ่งตีเหลืออีกกี่ตีนะฮะ
โอ้เหลืออีกสิบสองตี
ซึ่งไม่รู้ว่าแตกไปกี่ตีแล้วด้วยใช่ไหมล่ะเพราะว่าเราก็ไม่ไปไหนเลย
คนห้องน้ำนี่อาจจะมีเซลล์อยู่
อ่าไม่มีมีปืนชุบ
อืมเก็บไว้ติดตัว เนี่ยครับพลิกง่ายๆพลิกง่ายๆหาของอ่ะ
อืมไม่ต้องพกอะไรไปใช้ได้ตัวกับหัวใจก็พอ
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Incoming.
เราไปดีกว่า
อ่า โอ้โหเกลียดเพลง
ปิดเพลงก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะจ๊ะ
ใช่เหรอ
Ultra One, enemy threat appears low in your area.
เฮ้ยไป ตามดูเอ้ยเดแอบแอบชะแวบชะแวบดูแถวบูเชอร์เผื่อมี มีไหมเอ่ย
ไม่น่ามีแล้วมั้ง
ปึ๊บ เออผมไม่เห็นเลยใช่ปกติ
เราไปแถวเราไปแถวตึกเอ็มพายดีกว่า <chuckles>
อ่าฮะ
เราไปตึกเมืองใหญ่ดีกว่าดูคนได้เยอะ นี่นะครับเนี่ย ประตูต้อนรับ เปลี่ยนรถนะ
อ่าฮะ เอา
สี่นาทีแล้ว
อ่าฮะ แม่
เราจะรอดหรือเปล่าแค่นั้นแหละ <chuckles>
มัว มัวแต่ตามตีวิชิตตามติดชีวิตคนดูแม่งเอ้ยไม่ไปไหนเลยแม่งนั่งแอบอยู่ในเรือ สมตีนี้มันไม่มีคนใช้แฮก
โอเคเขาก็ดูเหมือนเราแหละ
อือฮึ แทนที่จะเวลาไปทำอย่างอื่นไปนั่งไล่เราสองคนที่ไม่มีของบ้าเบบ้าบออะไรเลย <laughs> เดี๋ยวนะสองกล้อง แมปก็คือกล้องเห็นอย่างชัด
Ultra One, enemy threat is moderate.
แล้วจะไม่บอดบอดโซนนี้มาเลยอะ
มันอันเนี้ยมันเวลาเสียดีอะ
อ๋อ
เออเมื่อกี้ชนบอทหรือชนคนเนี่ย
Hostile reinforcements incoming.
บอดบอดบอด อันนี้ตรงบึงใช่ไหมครับเนี่ย
จุด Watcher มันมีหลายที่เหมือนกัน
อืม เนี่ยแต่ไอไซไซไซซิตี้อะมีคนแน่นอน
เห็นไหมหนึ่งคน
อ๋อเห็นละ เฮ้ยดูซิว่าเขาทำอะไร
บนหอเลยดิ เราเราเราจะไม่ยิงเขานะ
Winds are picking up. Move to an extraction point.
เราเห็นเขาจริงๆแล้วเอาเอาสักนัดป่ะ สักนัดเข้าหัวเขาป่ะ
มีทนายเหรอ
มี
ใส่ใส่ scope อะไรอะ โคตรสูงโคตรย้อยนะคุณเด ยังงงอยู่ <laughs> ดูซิว่าทำอะไรกัน ไกลขนาดนี้เขาได้ยินเสียงปืนไหม ข้ามหัว เกือบเกือบโดน
มันกระสุนระเบิดแน่เลยอะ
ใช่ข้ามหัว
หนีป่ะหนีป่ะ
ไม่ไม่อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
เขาไปยัง
ไอ้คนข้างล่างก็ยังวนไปมาอยู่ไอ้ไอ้ไอ้สไนลงแล้วส่งลงแล้วลงแล้ว
อ่าพี่ว่ากระบอกเนี่ยที่เขาเอามายิงเนี่ยน่าจะเป็นหัวระเบิด
อืมใช่มันย้อยมากเลยอะ ช้าด้วย
เห็น
แหมว่าจะมาถ่ายทำสารคดีซะหน่อยไปมาแม่งได้ไปสู้คนเฉย <laughs> อ่ะออกตรงนี้ครับใช่ไหม
ใช่
โอ้ไม่ได้ทำสารคดีดีๆอ่ะแม่งเจอคนมาหาเรื่องเลยแหละ
กดให้แม่นนะ Exfil
โอเคครับ
บอกทริคเขาง่ายๆได้ว่าเวลาเราจะออกอ่ะควรเรียกฮอแล้วอย่าอยู่ที่เดิมไป
อ่าฮะ
Ultra One, extraction is inbound at this time.
โอเคก็คือเรียกฮอมาอยู่บนรถแล้วก็ขับวนไปวนมา
รอแล้วค่อยไป
Ultra One, be advised, threat level is high in this A O.
จะใช้เวลาเร็วกว่า
ไอ้ตาเดไอไอพูเอ็กฟิลมันบั๊กปะเนี่ยผมไม่เห็นแสงอ่ะ
Expect contact.
พุพุไม่มีอะ
เอ้าไอปกติมันมีแสงแสงพูเวลายิงขึ้นฟ้าไม่เหรอ
ใช่
แต่มันไอรอบนี้มันไม่มีแต่ว่ามันบั๊กใช่ไหมเนี่ย
This is Dino four. We're approaching the L Z now. Keep it clear. Keep it secure for us.
พอมาแล้วเดี๋ยวนะเช็คคนเช็คคนแป๊บผมไม่เห็นนะ
Ultra One, Dino four. We're standing by. Get to the extraction point now.
ไปออกกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
Dino four to actual. All objectives and personnel secure. Exiting the A O.
ปาแฟดโอ้โหนี่ว่าจะมาทัวร์แมปเล่นนะเนี่ยไปมา <laughs> โดนหาเรื่องเฉยเลย <laughs> เอ้ยกลับบ้านมือเปล่าเอ้ยมามือเปล่ากลับบ้านของตุง
อืม
แต่เลตี้ไอ้ตี้ที่มาหาเรื่องเรานี่คือมันยิงไม่เก่งเลยใช่ไหมเนี่ย